อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนี่ผมมาครับนี่ร้าน
เอ้าสวัสดีครับอยู่กับรายการถึงไหนถึงซันเช่นเดิมครับผม
บอกเลยว่าร้านนี้สุดยอดมากครับนี่ฮะโอ้โหไม่ธรรมดาครับเกาะบันดัง <laughs> แม่งสง่ามากเลย
อยู่กับรายการหิวกระแสหิวกระแสหิวกระแสครับผม
หิวกระแสไปเลยครับผมไม่หิว
ผมอัดรายการอยู่อยู่อยู่
อะไรวะ
อันนี้ครับผม
อ่านไปดิ
ชอบให้ใช้ความรุนแรง
ผมก็มาอ่านรายการผมเหมือนกัน
เอารายการผมก่อน
เอาได้อะ
สองร้อยเงียบแป๊บนึง
โอเคได้เลย
เออ
ร้อยเอง
สองร้อยเงียบสั่งให้จบ
อะไรวะ นี่ครับมาบางยีครับโอ้โหสุดยอด
บอกให้หยุดก่อนโอ้โห
อะไรก็อัดรายการอยู่เนี่ยอัดรายการบางยีย่างปิ้งย่าง
เงียบก่อนเงียบก่อน
แหม ไหนมึงมาถ่ายรายการมึงมาถ่ายรายการมึงนัดใครเนี่ย
เฮ้ย
เออก็มาถ่ายตรงนี้ไง
เฮ้ย
นี่ถ่ายรายการก็เนี่ยมาร้านบางยี
มันจริงหรือเปล่าไหน
เฮ้ย
ก็ไม่มีผู้หญิงไงในประเด็นในน้องซันเนี่ย
เออขออนุญาตนะ
จะไปรู้ได้ไงไม่มีผู้หญิงหรืออะไรอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ ช่วงเมียคุยกับผัวครับผม
หัวหน้า
กลับเลยไม่เอาไปกิน
ก็มาด้วยกันไง
ไปเลยไปเลย
ที่บ้าน
ไม่ห้ามอ่ะ
ไปเลยกลับกลับ
อะไร
ก็มาด้วยกันเนี่ย
กลับเลยกลับเลยกลับ
อะไร
ไม่มาด้วยกันเหรอ
ไปเลย ไปเลย
เขาจะทำให้กินเองแกจะกินอะไร
อะไรวะมาได้ถึงไหนถึงสั้นบ้างไม่ห้าม
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ รายการผมทำไมเริ่มเลอะเทอะฮะอะไรเนี่ยโอ้ย เอามาครับสวัสดีครับอยู่กับรายการถึงไหนถึงซันครับผมนี่วันนี้เราอยู่ที่ร้านบังยีปิ้งย่างเมี่ยงปลาเผาหัวละร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โห ถ้าหัวละร้อยเก้าสิบเก้าต้องมาสิครับซันต้องบุกอันนี้ขอบคุณพี่เอเชิญยิ้มเช่นกันครับที่ชักชวนน้องชายมาร้านอร่อยครับวันนี้เจ้าของร้านน่ารักมาก พูดคุยกันน่ารักมากเคยเจอกันแต่วันนี้ยังไม่บอกเขาว่ามา เดี๋ยววันนี้เราไปกินอาหารฟรีกันมาดูว่ารสชาติจะอร่อยไหมเป็นแบบไหนข้างในมีอะไรบ้างและมีความพิเศษยังไงกับร้านนี้นะครับไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไปฮะแนะนำก่อนครับที่นี่อะไรที่เป็นรสนิยมหรือว่าคนสั่งเยอะมากหรือว่าเป็นชุดนี้เลยครับ
เอ่อชุดนี้เลยครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นปลา
โอ้เป็นปลาด้วย
ปลาจะเป็นตัวนำเลยตัว นำทางเลย ตัวนำทางเลย
โอ้ โดดเด่นเลยคือปลาเลย
ใช่ใช่ครับ
เราสามารถแวะมาร้านนี้ได้
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
ครับ
ได้เลยครับ
ในด้านตรงนี้หัวละร้อย
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาทคุ้มมากครับตากล้องหิวมากเลยนะ
<laughs>
ด้านนี้ดีกว่าครับเรามาด้านนี้ดีกว่าครับมาตอนเดินแบบชิวๆเลยนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ด้านนี้เป็นด้านกระทะและ
ค่ะทางร้านเราจะมีเตาทั้งหมดสี่แบบนะคะ
สี่แบบครับแบบที่หนึ่งยังไงครับ
ค่ะ อ่าแบบที่หนึ่งจะเป็นเตาย่างกุ้งนะคะเป็นเตาซีฟู้ดอะค่ะแล้วก็เป็นเตาเนื้อกระทะ
อ๋อ
อ่าเตาจิ้มจุ่มค่ะแล้วก็เตาย่างเนย
เตาย่างเนย
ทางร้านจะฟรีให้หนึ่งเตานะคะลูกค้า
ครับ
แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะรับเตาไหน
ฟรีนี่คือว่าเราต้องสั่งหมดไหมครับ
ไม่ไม่ต้องค่ะก็คือได้ฟรีหนึ่งเตาราคาห้าสิบบาท
อ๋อหนึ่งเตาแล้วก็มีฟรีด้วยโอ้โหทำไมใจดีขนาดนี้ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs>
สุดๆจริงๆฮะ
แต่ถ้าเป็นเตาซีฟู้ดก็คือจะเป็นเตาซื้อเพิ่มของทางร้าน
อันนี้เป็นเตาซีฟู้ด
แปดสิบเก้าบาทใช่ค่ะอันนี้
เตาหมก
เนื้อกระทะจะเจ็ดสิบเก้าบาท
อันนี้นะครับ
อันนี้จิ้มจุ่มจะห้าสิบบาท
จิ้มจุ่ม
แล้วก็ย่างเนยห้าสิบบาทค่ะ
มีย่างเนยด้วยคือต้องบอกว่าร้านนี้นะครับครบไปทุกอย่างจริงๆนะครับเขามีทุกอย่างและที่สำคัญเลยผมแปลกใจตรงว่า
ค่ะ
เขากะไม่เอาอะไรเลยนะอยากให้ทุกคน ลดความอร่อยและบอกต่อกันเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
นี่หนึ่งแถมนี่ด้วย
แถมด้วย
เต้าย่างเนยนะครับโอ้โห สดๆนี่ด้านหลังนี่ก็จะเป็นที่
อ่าที่ตักเป็นลายอาหารนะคะ
โอ้นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตมาด้านนี้ฮะ เรื่องปลาเลยของโปรดของซันเลยครับอันนี้
ค่ะ อันนี้อันนี้จะเป็น signature ของร้านเป็นปลาเผา
signature นี่ปลาเผานี่ครับท่าน
ค่ะ
ปลาเผาครับ
นี่ไม่อั้นเลย
เพิ่งเสร็จด้วยนะครับ นี่นี่ อันนี้เป็นปลา
ปลานึ่งมะนาวค่ะ
ปลานึ่งมะนาวครับนี่ปลานึ่งมะนาว
อันนี้ก็ทานไม่อั้นนะคะสั่งกี่ตัวก็ได้ค่ะ
นะครับต้องบอกพี่น้องชาว YouTube ของรายการถึงไหนถึงซันและ TikTok ด้วยแล้วกันนะฮะต้องบอกว่านี่
อันนี้จะเป็นกุ้งถัง
นี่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  นี่
ค่ะ
นี่อันนี้เป็น
ชุดเมี่ยงปลาค่ะ
ชุดเมี่ยงปลาอยู่ด้วยกันและนี่เลยครับ
ค่ะใช่ จะเป็นปลาทอดน้ำจิ้มแจ่วอันนี้คือก็ลูกค้าก็จะสั่งบ่อยเหมือนกันอันนี้
ครับ
ขายดี
ค่ะขายดีอันนี้
นี่เดี๋ยวจะโชว์หน่อยนะครับ
ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ
และต้องบอกว่า นี่ครับน้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มเขาไม่เหมือนคนอื่นนะครับดูสีดูสี
ค่ะ เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
ส่วนมากจะ
อันนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราทานเราก็ต้องราดน้ำจิ้มไปเลย
โอ้ราดเลยครับราดเลยครับพอเดี๋ยวเราจะรับประทานแล้วฮะนี่
อ่า
นี่เอาดิ ผมให้เจ้าของร้านมาราดให้ด้วยนะฮะคิดดูฮะ นี่เป็นกุ้ง
กุ้งถังค่ะ
กุ้งอะไรนะครับ
กุ้งถัง
กุ้งถังที่มาของคำว่ากุ้งถังนี่คือไงครับ
อ่า
เป็นชื่อ
เป็นชื่อใช่ค่ะ
เป็นชื่อบอกเลย
แต่ตอนนี้เป็นกุ้งจานนะเพราะน้องอยู่ในจาน
เป็น อ่าแหมตลกซะด้วย
<laughs>
แหมครับนี่อันนี้เป็นตลกแบบบอกต่อคนนู้นตลกแดกครับ <laughs> ไม่ใช่
อ่ะอยากจะให้ดูปลาเผาเนื้อปลาเผาของเรา
เนื้อปลาเผามาดูครับนี่
ร้อนๆเลยค่ะบางเอ้บางเอชอบทานมากเนื้อปลาเผา
โอ นี่แหละครับเห็นเขา
ปลาเผาอันนี้ มันจะนุ่ม นุ่มแล้วก็ไม่แข็งกระด้างเนื้อจะอร่อยค่ะ
สำคัญมากครับ
ค่ะ
ตอนที่ซันเคยอ้วนซันเคยอ้วนมากและเป็นคนที่ชอบกินปลาไปร้านไหนร้านไหนก็ชอบกินปลาแล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเราได้มาเจอของโปรด
ค่ะ
ของโปรดซันคือปลานะครับปลาไก่นี่ของโปรดมากแต่ปลาเผาเนี่ยบ่อยครั้งที่เราจะสั่งกินวันนี้ซันจะลองมาชิมให้ทุกคนดูว่า สิ่งที่ซันชอบอ่ะวันนี้รสชาติใหม่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องบอกต่อนะครับหลายท่านอาจจะชอบปลา
นึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวปลา
เอ่อจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วนะครับหรือว่าปลานึ่งแต่ปลานึ่งจะเป็นคนที่ลดความอ้วนเล่น
ค่ะ
เล่นเวทเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็ถูกมากซันต้องบอกต่อครับถ้าอร่อยนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมก่อนแล้วกันนะครับได้ครับลุยเลยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งเป็นปูเป็นหอยแต่อันนี้เดี๋ยวเป็นเมนูสุดท้ายที่ซันจะกินเพราะมันต้องแกะด้วย
ครบเลย ต้องแกะด้วย
อันนี้กินโชว์นี่เลย
ได้เลยมา
อันนี้เหมือนหมูกระทะไหมครับฟิล
คล้ายๆเลยใช้คำว่าคล้ายๆเลยแต่แต่คนละแบบเนาะ
คล้ายๆเลย คนละแบบ
อ่าอันนี้เป็นเนื้อนะ
เนื้อเหรอครับ
ใช่อันนี้ไก่นะไก่ไก่ไก่ใช่ใช่ใช่อันนี้ไก่
อันนี้ไก่อันนี้เนื้อ อย่างผมไม่กินเนื้อไง
อันนี้ไก่อันนี้ไก่
ขอเป็นไก่เน้นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไป
นี่ดูน้ำจิ้มครับสามอย่างเลยใช่ไหม
ลองดูสามส่วนสามอย่างครับ ใช่นั่นซุกี้
โอเค ซีฟู้ดไหมครับ
ซีฟู้ดเอาแล้วก็ใส่ใส่รวมกันไว้เลยนะ
ใช่ครับ
เอาได้ลองดู
ลองดูยังไม่มีใครทานด้วยของคนแรก
เออนั่นน่ะสิสามอย่างรวมเลย
นะครับ
โอเค
ผมพร้อมนี้
อ่านี่น้ำจิ้มแจ่วครับ ใช่น้ำจิ้มแจ่ว
โอ้โห
ทีเด็ดเลยน้ำจิ้มแจ่ว
อยากแบบ นั่งกินแล้วแบบชิลให้ยาวอ่ะ
ยาวๆไปเปิดเพลงไป
ใช่ อืม แล้วแต่รสนิยมความชอบ
แล้วแต่ครับ
ตากล้องหิวแล้วกล้องสั่นๆนี่อยากกิน
<laughs>
อันนี้จะแบบ
ซูกิ
ซุกี้แบบแบบแซ่บ
จบเลย
อันนี้ก็เป็นแบบเผ็ดติดจ้านหน่อย
ซีฟู้ดซีฟู้ดครับ
อันนี้จะแนวแบบ
น้ำจิ้มแจ่วไป
ทุกคนจะชอบอันนี้มากกว่า
ใช่รับประกันเลยน้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้นะ
ครับ
มาครับ อันนี้
มอยนาค
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวมากินที่หลังดีกว่านี่มาซูมดูครับ
จิ้มจุ่ม
อันนี้กินที่หลังอันนี้เหมือนแซลมอนด้วย
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ชอบมากแต่เหมือนกำลังร้อนซดแล้วเดี๋ยวพองปากนะฮะ
ของแน่
อันนี้ดีกว่า
ย่างเนยครับ
ย่างเนยครับนี่
ย่างเนยย่างเนย
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอืม
ใช่ครับมาได้เลยถ้ามีเจ็ดสิบห้าขึ้นไปบัตรประชาชนมาได้เลยครับ
ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับเจ็ดสิบห้าแถวบ้านเยอะมากเลยมาทั้งหมู่บ้านเลย
มาได้เลยมาได้เลย
อันนี้นะครับเมนูนี้
อันนี้ signature เลย
นั่งด้วยกันครับ
มาได้ครับ
ถ้าเป็นของ ของปลาเนี่ย ผมต้องนั่ง เพราะ ป <coughs> ลาคือเมนูหลักที่ซันชอบมาก
ใช่
ชอบจริงๆเลยครับปลาเริ่มที่ตรงไหนก่อนดีครับ
จะมาจากปลาก่อน เอาอะไรดีล่ะ เผาไหม
ปลาเผาได้ครับ
เผากันเลยดีกว่าเลื่อนไหม
ปลา ได้เลยครับ
เลื่อนมาเลย
ต้องย้ำนะครับอายุเจ็ดสิบห้ากินฟรี
ขึ้นไปครับขึ้นไป
ซัน ซันขึ้นไปนะเจ็ดสิบห้าขึ้นไป
ใช่ แปดสิบมันก็มาได้ครับ
แปดสิบก็มาได้ถ้าไหวนะครับ
ใช่ ไหวนะ
มาเลยต่างจังหวัด
วีแชร์ก็มาได้นั่งวีแชร์มาเลย
ต่างใช่สุดยอดคือซันซึ้งตรงที่พี่พูดว่า
เปิดด้านนี้เปิดด้านนี้
คือ คือพี่เขาอะครอบครัวเนี่ย
อ่ะเปิดด้านนี้ล็อกเลยครับผมนั่นแหละ
เออคนคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านอะเออท่านได้ เออเสียก่อน
ใช่
แล้วพี่ก็เลยตั้งว่าทำไมล่ะทำไมตอนที่ท่านอยู่ด้วยท่านต้องมากินของดีๆกับเราทำไมท่านต้องรีบไปบางท่าน อาจจะแบบมาไม่ไหวแล้วบางทีแบบลูกหลานก็คิดแค่ว่า แม่อยู่บ้านเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
ใช่ครับใช่
เพราะว่ากลัวคนแก่ไม่สนุกด้วยแต่ท่านรู้ไหมครับว่าความอบอุ่นเขาก็อยากอยู่กับลูกหลานอยากไปด้วยแหละแต่ด้วยสุขภาพร่างกายเขาไม่ไหวแต่ที่นี่ครับสุดยอดจริงๆครับ ให้ทานฟรีเลยเพราะด้วยความรักของเขาอยากให้ที่บ้านไม่อยากให้ใครอยู่อยากให้มาทั้งครอบครัวมากินความอร่อยที่นี่
ใช่
แนะนำครับที่นี่เลยครับบอกชื่อร้านสถานที่รอบครับผม
เอ่อบางยีปิ้งย่างครับแอนเมี่ยงปลาเผา เอ่อถนนสังขะสันติสุขสิบห้ามาได้เลยครับ คนแก่วัยรุ่นเด็กเล็กมาได้เลย รับประกันเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนู ผู้ใหญ่เขาทำธุระอยู่อ่ะฟังนะ ผู้ใหญ่ทำธุระอยู่ เขาถ่ายรายการ
ใช่
ตั้งแต่เมียกุ๊กไก่ไล่ออกจากบ้านน่ะทำคุณทำแบบนี้ทำไม ที่หลังอ่ะแต่ถ่ายบอกเพราะว่าเขาถ่ายรายการอยู่ อย่าดังอย่างนี้เนี่ยไม่เอา ทิมตาบอดนะ
ดังดัง
เออ เนี่ย อันนี้นะครับ
อันนี้ปลาทอดนะปลาละเอ่อปลาลาบครับลาบ
เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันครับ
ใช่มีแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด
อันนี้น่าปานกลางปะ
มีแบบเผ็ดด้วยอันนี้ปานกลางครับใช่เป็น
ซันชอบมากที่บ้านชอบให้แม่ทำ
ราดน้ำจิ้มแจ่ว ใช่ถ้าแบบเด็กก็แบบเป็นลุยสวน ลุยสวนก็คือเด็กไปเลยแบบไม่เผ็ดเลยนิ่งๆไปเลยครับ
อืม มีด้วยเหรอครับ
มีด้วยครับใช่
อืม
แต่ถ้าผู้ใหญ่ผมแนะนำเป็นน้ำจิ้มแจ่วอร่อยกว่ามีเผ็ดด้วยเด็กมาทานได้ด้วย
เด็กมาทานได้อร่อยมาก
ครับเด็กก็ราดน้ำได้เลยใช่คนละตัวก็ได้เลยครับ
หมายถึงว่าราดน้ำแล้วก็อาบน้ำมากินใช่ไหมครับ
ราดน้ำใช่อาบน้ำมากินด้วย
แหมพอกับเราซะด้วย
คอยตามคอยตาม
อันนี้นะครับ
อันนี้ปลานึ่งครับอันนี้ใส่ใส่กินคีนหน่อยใช่
ผู้หญิงจะชอบ
ใช่ครับชอบ
ผู้หญิงชอบปลานึ่ง
นี่ปลานึ่งปลานึ่งน้ำจิ้มท่วมๆไปเลย
ได้ครับ
ใช่
เปิดเปิดกี่ปีแล้วครับตรงนี้
เปิดเออเปิดได้ห้าหกเจ็ดเดือนเองครับเปิดจาก
อืม
เออเดือนธันวา เดือนธันวาที่แล้วเองครับใช่มาจากเดือนธันวาที่แล้วนี่เอง
อืม เป็นไงบ้างครับคนเยอะไหมครับ
ใช่ตอบกระแสดีครับมาทั้งบางเอก็มา
อ๋อพี่เอ
มาใช่ใช่
พี่นี่น่ารักอีกหนึ่งท่านแกแนะนำมาเนี่ย
บางเอมากันใช่เพราะบางเอเขาอยู่แถวนี้ใช่บางเอเขาอยู่แถวนี้อยู่แล้วครับครับ
แกแนะนำ
รายการผมเข้าตอนไหนฮะ
บอกแล้วว่าอย่าพึ่ง
เอ่อ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับ
ยังเหรอ ยังเดี๋ยวอีกแป๊บนึงยังไม่เสร็จ
ไอ้ครับอีกใช่ครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ เดี๋ยวก่อน
ครับผม
โอ้โหชอบแบบมันไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
คุณต้องดูด้วย
เออนั่นแหละครับใช่
ที่หลังต้องดูตั้งแต่พอดีว่าเขามีปัญหากับเมียนะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ
เมียไล่จากบ้านความเจ้าชู้คนอะ
อ๋อ
เราก็ตัดยากนะ
ครับใช่ใช่
ใช่ครับนี่นิ่งเลยไม่หรอกฉันเป็นด้วย
นิ่งเลยนิ่งเลยเมียอยู่ข้างหลังครับ
เมียอยู่ข้างหลังนะครับ
นิ่งเลยครับ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องนี้
ใช่นอกรอบครับผม
นอกรอบเป็นไงร้ายจริงเชียวนี่
นอกรอบครับใช่
อืม
ใช่แล้วแล้วคือ อย่างแรกเลยของผมคือมันมาจากปลาก่อน
โอ้
ใช่ผมโตมาจากตลาดนัดก่อนมาจากปลา
อุ๊ยผมอยากรู้มากคำว่าโตจากตลาดนัดยังไงครับ
ใช่ โตจากตลาดนัดคือเราขายเออเราขายในตลาดนัดก่อน
อ๋อคือขาย
ใช่มาจากตลาดนัดเฮ้ยเราจะทำไงปลามันดังไปทางบุฟเฟ่ก็เลยเพิ่มเตาเข้าไป
อ่า
เพิ่มเตาเข้าไปก็เป็นปลาก่อนบุฟเฟ่เมี่ยงปลาเผาแล้วต่อไปบางยีปิ้งย่าง
อืม อืม ก็เลยเริ่มเป็นชื่อ
ใช่เป็นบางยีเมี่ยงปลาเผาก่อน
ที่แรกตั้งที่ไหนครับหรือว่าที่นี่เลย
มา คลองสิบหกก่อนครับตลาดนัดคลองสิบหก
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราอำเภอดอนฉิมพี
อ๋อ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ ยังมีครับแต่เป็นตลาดนัด แต่เป็นตลาดนัด
แล้วไปขายเองไหมครับ
เราขายเอง
โอ้โห
ลูกน้องสั่งลูกน้องทำปลาเราวิ่งไปขายเองเลย
โอ้โห
ใช่ใช่
สุดอ่ะ
ผมผมไปนู่นเมียอยู่นี่ แยกกันมั่ง
อืม
จะได้ไม่เห็นจะได้ไม่เห็น
ไปอยู่นู่น
ใช่ใช่
มีไหมผมมีไหม
มียังไง
ที่นู่นมีไหม
เออไม่มีครับตังให้เมียหมด
โอ้ยไม่รูปร่างเราหล่อเป็นทุนนะดู ผมคนพูด
ตังให้เมียหมดใช่ครับ
เดี๋ยวที่หลังไปนู่นด้วยอยู่คนเดียวหรือเปล่าที่นู่น
ไป อยู่คนเดียวครับผม
งั้นเดี๋ยวผมไปได้ไหม
เมียติดกล้องที่ร้านด้วย ตลาดนัดด้วย
โอ้ย
จะไปไหนได้
ติดจริงไหมน่ะ
จริงครับผมใช่จริง
จบเชื่อมโทรศัพท์ปะ
เชื่อมอีก
จบอันนั้นมาที่นี่ดีกว่า
แป๊บเดียววิวอวิวออยู่ข้างหลังใช่ครับใช่ใช่
วีวอแล้วครับโอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นสิเดี๋ยวเหมือน
แล้วผมถ่ายได้ยังถ่าย
คนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ได้ยังได้ยัง
ยังเหรอ
จะเสร็จแล้วไหมมึงดิ
ยังอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออเดี๋ยวอีกนิดเนี่ยเขาจะกระทืบแล้วนะเขาพูดอยู่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ยังยังไม่ได้ถ่ายไปแล้ว
ยังครับยังครับ
ยังถ่ายที่ของเขาอยู่นะ
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่เขาคุยกันอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง
เหรอ
ไอความดังอะเบาๆหน่อยจริง
เออ
เรากล่องมันดังไงเราก็
ขอมันดังเลยว่า
เรื่อยๆ
ไปไปนี่เปลี่ยนชื่อรายการนะ
อีกนิดนึง
เกาะดังทุกที่
โอเค
เกาะดังทุกที่คุยเรื่องอาหารอีกสักนิดครับ รสนิยมความชอบนี่เลยลูกเจ้าของร้านหล่อมากนี่นี่
ไม่ เลิกเรียนเลิกเรียน
เดี๋ยวเอาแสดงละครด้วยนะ
ไหวปะ
ได้ไหม โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเป็น
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นเฮียคนต่อไปนะครับเจ้าของร้านคนต่อไปนี่ครับ เขาเรียกว่า
อันนี้เป็นปลาทอดก่อน
ปลาทอดย้ำอีกเที่ยวอันนี้เป็น
ปลาทอด เอ่อกุ้งกุ้งอะไรนะกุ้งกุ้งถัง
กุ้งถัง
ใช่ครับปลานึ่ง
อืม
ปลานึ่งมะนาวอันนี้ปลาเผาครับแต่เป็นปลาเผาแบบอบโอ่ง
ปลาเผา อุ้ยมีคนสวยมาด้วย
อันนี้คนโตผมคนโตคนโต
คนโตคนโตดีหน่อยค่ะ
กลับมาจากโรงเรียนแล้ว
เลิกโรงเรียนด้วย
<laughs> กลับมาจากโรงเรียนแล้ว
น่ารักมากเลย
กินปลาปะ
อันนี้เป็นซอเป็นซอคนต่อไปนะครับ
ซอกันต่อไปฟูฟินละ
หนูชอบกินอันไหนมากสุด
กินอะไร ปลาเผา
ปลาเผานั่นไงเพราะว่าไม่ค่อยเผ็ด
ปลาเผาเหมือนกัน ใช่ไม่ค่อยเผ็ดครับกินกับข้าวได้
นะครับ เด็กสามารถมากินได้นอกจากที่เจ็ดสิบห้ากินฟรี ลูกหลานมาได้นะครับเพราะว่าที่นี่สถานที่กว้างไม่ต้องตีนะครับปล่อยให้เขาวิ่งให้เต็มที่เลย
วิ่งเลย
นะครับเอาละครับซันชอบอันนี้มากสุด
โอเค
อันนี้ชอบชอบชอบแต่ความที่เราชอบมากสุดเราจะมีคำว่ามากกว่าก็จะเป็นตัวนี้ครับปลาตัวนี้แต่รวมๆแล้วก็แนะนำนะครับมาที่นี่ของอร่อยจริงครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ตากล้องแล้วก็ทีมงานมากินก่อน
ปลาหนึ่ง ใช่อันนั้น ครับผม
สงสารเขาครับเขาน้ำลายไหลแล้วฮะตอนนี้
โอเค กล้องสั่นแล้ว
ใช่ครับผม
กล้องสั่นแล้ว
มาฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆที่กำลังกินกันดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายมาพูดคุยสักหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงครับขออนุญาตครับไปกินดีกว่าครับ
โอเค ไป ดูผมสายลุยแล้ว
โอ้โห
ราบ
เฮ้ยแน่นท้องแค่นั้นยังไม่พอครับนี่หันไปด้านหลังครับมีของฝากให้ทีมงานและผมด้วยฮะ
ราบไหม
นี่ดูดูใจดีขนาดไหนครับนี่มีของฝากให้ซะด้วยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เขาจะปิดรายการเฮ้ย โอ้โห ไปทั่ว ต้องบอกว่าร้านนี้นะครับใจบุญด้วยเจ็ดสิบห้าขึ้นกินฟรีนะครับแล้ววันนี้
กินฟรีเลย
อร่อยไม่อร่อยผมรับประกันว่าอร่อยและบอกต่อครับนี่เนยย่างเกลี้ยงเกลี้ยงทุกอย่างเกลี้ยงทุกอย่างฮะ นี่ นี่
ราบ
ไม่ใช่สั่งเดียวนะทีมงานด้วยร้านนี้แนะนำครับแถวหนองจอกครับอาย้ำอีกเที่ยวครับที่ไหนครับผม
เอ่ออยู่เส้นถนนสังขะสันติสุขสิบห้าครับ
ครับ
ใช่ลงสะพานท็อปเขาเรียกสะพานท็อปถ้าเส้นหนองจอกจะรู้เลย
ครับผม
ลงสะพานท็อปลงลงมาเพื่อไม่ไม่เกินปั๊มบางจากถึงเลยครับ ถึงเลยสามารถจอดรถที่ปั๊มได้ใช่ใช่
อ่า สำคัญที่สุดนะครับเขาเพิ่งมาให้ลองชิมไข่ปลาหมึกโอ้โห
เป็นชิ้นๆเลย
ร้านหนึ่งนี่เป็นแป้งนะ
ใช่ครับ
ร้านนี้แป้งล้วนๆแหม
แป้งล้วนๆเอ๊ะ
ไม่ใช่อร่อยจริงครับเพราะว่า
ใช่
เมื่อกี้หลายท่านบอกโอ้ยไข่ปลาหมึกชอบมากคือตันพูดก็หาว่าคุยคุณต้องลองมาสละเวลาสักนิดหรือว่าเข้ากรุงเทพมาหาลูกหลานเนี่ย
ใช่
แวะมาที่นี่เลย
ครับผมมาได้เลย
location ฝากเพจเลยครับ
ฟังเพจเออบางยีปิ้งย่างแอนเมี่ยงปลาเผาสาขาหนองจอกนะครับ
อ่านี่ครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ครับตรงนี้เลย
สาขาหนองจอกใช่ ใช่
นี่ตรงนี้นะครับเราขึ้นให้เบอร์โทรโทรติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้
ก็มีโอกาสมากินกันแล้วกันนะครับวันนี้ซันบอกคำเดียวว่าอร่อยบอกต่อครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับรับประกัน ครับขอบคุณครับ
ที่ให้ร้าน อาหารอร่อยๆให้กับทีมงานถึงไหนถึงซันให้รับชิมนะครับ
ได้เลย
แล้วเขาบอกด้วยว่าซันกินฟรีตลอดแค่มาถ่ายรูปเออลงเซลฟี่หน่อยให้มากินตลอดชีพเลย
ใช่ ได้ครับเมียชอบ
ถ้าพูด ถ้าพูดอย่างนี้ ผมมาบ่อยแน่นอนครับเดี๋ยวชวนเพื่อนมาด้วยเพื่อนๆคนไหนอยากมาทักหาซันนะครับหรือว่าจะโปรโมทรีวิวได้เลยแต่ซันอาจจะมาบ่อยหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้เลย
อร่อยบอกต่อครับวันนี้ถึงไหนถึงซันรับรองว่าร้านนี้นะครับร้าน
ไม่มีปัญหา ได้ครับ บังยีปิ้งย่างแอนเมี่ยงปลาเผา
เฮ้ย
ไม่เข้าเข้าตอนไหนอะ
เขาปิดอยู่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ต้องเข้าเหรอ
เขาปิดอยู่
เขาปิดแล้วเหรอ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อบางยีน่ะนะ
บางยี
เขาไม่ให้เข้าเหรอ
บางยีปิ้งย่าง โอ้โหนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านบังยีปิ้งย่างนะครับหรือว่าอร่อยบอกต่อสุดยอดครับ ไม่แพงด้วยราคากันเองครับแถมอายุเจ็ดสิบห้าขึ้นกินฟรีนะครับ
กันเอง กินฟรีเลยครับ
อ่าครับบอกต่อนะครับแล้วสามารถติดตามที่เพจได้เบอร์โทรโทรถามได้ว่าร้านเปิดวันไหนวันนี้ปิดหรือเปล่าแต่เปิดทุกวันทุกวัน
เปิดทุกวันหยุดวันพฤหัสวันเดียวครับ
หยุดทุกวันพฤหัสวันเดียวแล้วกันนะครับ
ใช่ วันเดียวพอ ครับผม
เอาละครับฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ถึงไหนถึงซันนะครับถ้าชอบอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์มาได้ครับแต่ที่นี่รับรองว่าเด็ดครั้งหน้าเจอกันครับผมกับรายการถึงไหน
โอเค ถึง
ถึงซันครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ
โอเคได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ